วันนี้เราจะมาเล่นแบบ TikTok ใน Roblox กัน หลายคนก็บอกว่ามีมานานแล้วใช่ไหม นั่นแหละ ที่ว่ากัน วันนี้เราจะมาเล่น TikTok แต่ว่าไม่ใช่ TikTok ธรรมดา TikTok ใน Roblox หลายคนก็บอกว่า พี่มันอัปเดตแล้วพี่มันยังไม่อัปเดต ก็ดูสิ หลายคนบอกว่ามีวิธี มีแค่ไหน มีไหม ไม่มีนะ ที่แรกที่เราจะไปถ่ายคลิปคือ บ้านนี้ เราจะมากันดูเลย เริ่มจากแรก เดินไปที่ประตู คือซูมแบบนี้ก่อนนะ แล้วก็กดหยุดนะ จะได้เป็นแบบนี้มาใช่ไหม นั่นแหละ แล้วก็ไปอีก แล้วเราก็มาอีกที่นึง และเราก็จะมาโผล่บ้านที่สีฟ้า มาจากไหนเนี่ย นี่ได้แล้ว ต่อไปอันสุดท้าย อ้าว รอหมุนก่อน หมุนไป รอเขาเสร็จก่อน นี่ได้แล้วนะ ต่อไปให้กดอันนี้ เพื่อเพิ่มเสียง แล้วก็กดถัดไป จะใส่ชื่อหรือไม่ใส่ชื่อก็ได้ ถ้าพี่ไม่ใส่ชื่อนะ ก็กดไปเลยนี่ พอได้ที่แล้วใช่ไหม คลิปเราก็จะไปลงอยู่ที่นี่ นี่ เรียบร้อย สำหรับวันนี้ไปแล้วนะ แค่